เกือบจะสาย เปลี่ยนที่การเราใช้ ดูหน้าน้องต้าหน่อยโอนสองร้อยโอนได้เลยครับที่บัญชีป๊ายปายโอริโอ้ เอาเลยมีหมดยังครับเผือกเผือกเผือก
มีเผือกไหมครับมีเผือกขายกับขายแหลกกันแหลก
เนี่ย เอาถุงเอาถุงไปใส่ถุงไปใส่ไหม ศูนย์แปดไปลาวก่อนเลยใครใครบอกศูนย์แปดเนี่ย
ต้า
โอ้ยต้าบอกเหมือนทำไม
มาทำอะไรอยู่
น้ำหงกูวัดหรอ นะแก้วไป
ขายหมดครับ มองหมดเลยก็ได้นะ วันนี้พร้อมขายครับ กล้วยไหนกล้วย
กล้วยด้วยกล้วย กล้วยกล้วยมันใส่ถุงเข้าไปเออ
มากล้วยกล้วยกล้วย
เอากล้วยเอากล้วยใส่ถุงมันใส่ถุงนะครับกล้วยใส่ถุงมันใส่ถุง
เอาแต่ที่เอาแต่ที่
กล้วยใส่ถุงมันใส่ถุงนะครับ
ขายของนะครับ
กล้วยใส่ถุงมันใส่ถุง เราจะคิดเงินแล้วนะครับ
โอ้
สองสี่หกแปดสิบสองพันค่ะ
อะไรปังปังให้ปังปังนอนแป๊บเดียวเอง
ปาจะมาขายของช่วยไหม
สองพันเนาะ
ปังปังมันนอนแป๊บเดียวเอง
โอเคสองพันครับขาดหนึ่ง
อ่ะไป
อะไร
พันครับ
อ่ะไปไลฟ์กับพี่อัศวิน
อ่ะรอเล่นรอเล่นนะครับ
อ่ะไปอยู่ด้วยกัน กลับแล้วนะ
เติม
ไม่มาจะมายัง
กำลังจะเอาเงินมาทอน
โอ้ยโอ้ยไม่มีเงินทอนนี่ไงร้อยห้าสิบทอนร้อยห้าสิบ ทอนเท่าไหร่นะคะทอนเจ็ดร้อย
มีการทำลูกค้าอีก
ไป
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
มีไหม กระเป๋าตังค์พี่ก็ไม่มีตังค์หรอกนะ
รอแหน่รอแหน่อยู่ดูนอนกัน เออ
มันใจจังเลยมันใจจังเลยมันใจจังเลย อะปังปังอะปังปังหนูชื่อปังปัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ไปขี่กันแป๊บ
โอ้พี่จะไปขี่ทั้งทีเติง
มาเพิ่งติด
โอ้โหมีแต่เพลงภาษาอังกฤษไว้คือไอตา
เออ
ฟังเพลงภาษาไทยมาเป็นยังไง เออเอินด้วย
ตื่นยังนะคะ ตื่นยังนะคะ
ขอสิ่งร่างปังปังหนึ่งนาทีอ่าปังปังไป อ่ะปังปังไปอ่ะปังปังฝากลูกค้าก็มาปังปังปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาครับอาจ้าจ้า
ฉีดนุ้ย ฉีดฟองกันไปที
ขอดูหน้าน้องปายโอนสองร้อย สี่ร้อยแล้วนะเจโม มองอะไรมันมองไฟข้างบนเหรอ
เออลองไฟ
อาตู
หรือว่าอยากกินขนม
นี่ไม่ได้ครับ
นี่ไหม
เคี้ยวเลย อาตูตูตูอ่ะได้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 ให้อะไรก็เอาหมดตอนนี้
ไม่แต่เอาด้วย เอ้ยเก็บปากหน่อยลูก
เจ็บปากหน่อย
ปังปังมองหน้ามึงตึง ปังปังมองหน้า
บอกแม่ไหมว่าจะกลับแล้ว เนาะ เพราะว่าเราสี่โมงมันห้าโมง
ปังปังอุดม
เออ
ห้าโมง
สมบูรณ์
สองชั่วโมงอะ
เออ
ใช่แล้ว
ไปบอกแม่แล้วทำงาน
จะกลับแล้วนะครับเนี่ยอ่านคอมเมนต์หน่อย
ปัง
ขอเสียงหน่อยครับ
ปังกับปลาใครอ้วนกว่ากัน
ขอเสียงหน่อย เอออ่ะขอเสียงหน่อย
โอ้ อุ้ย
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยดูดูหน้าดูหน้า
เอ้ย
ดูหน้าดิ
ตกใจไง
เฮ้ยเฮ้ยเขาหมดคิวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย หมดคิวแล้ว
เครียดแล้ว
โอ้ห่างเด็กดิผมขึ้นกัดแขวใส่น่องอ่ะพี่เติง
เสียระบบ
กัดแขวใส่น่องกลับมาเลยน่ารักยง
น่ารักจังเลย
มีเสียงสองเสียงสามนะ
แกงก้อนคำพร้อมคนนี้
แต่กินไม่กินไม่กินไม่กิน
เว้ ย
โอ้
โอ้เดี๋ยวเสียงเสียงเสียง เลี้ยงง่ายนะ
ไม่
เบิงเบิงสิอ่านคอมเมนต์ให้จักบาทหนึ่งขอจับแก้มน้องปังปังหน่อยค่ะสองร้อยครับ
โอ้โห
เป็นเงินเป็นทองเลย
ธุรกิจอีกแล้ว
ธุรกิจธุรกิจ พรุ่งนี้หวยเราแล้วแต่นะครับ
ตั้งไข่ลงมาต้มไข่กินละไข่ตกดินไม่ได้กินไข่ต้ม
เกินด้วยแล้ว เศร้าเล่นได้แล้ว เลขเบอร์นั่น
อะตั้งไข่ลงอะตั้งไข่ลงอะตั้งไข่ยิง
เห็นแล้วอยากมีลูกจังมาจัน
โอ้ยืนได้แล้วเหรอ
อีได้แล้ว
ขอ ขออมยิ้มที่เติง ได้บ่
โอ
ไม่บ่
้
เลียโชว์ไปหนึ่งที
เลียโชว์นะครับ
ต่อยพี่เติงเลยเนี่ยเนี่ย ไอ้จะต่อยเองแล้วต่อยเลย
อย่าไปยัน เอ๊ะ เอ๊ะอยากนี่แหละเนาะเลยเนาะเออ แม่มันสิให้
เอาเลย
หอมแก้มให้หน่อย หอมแก้มปังๆให้หน่อย
เร็วหอมแบบไม่อยากหอมเลยมือมันหอม
หอมแบบพอย
พอแล้วพอแล้ว
มันหอมเลยต่อยอ่ะ นี่ไงอะไรเนี่ยเอาจับดูสิ
ปักหมุดเลขบัญชี หนึ่งแปดตัว
เอ้ยเอาไม่มันติด พรุ่งนี้หวยออกอะไรเขาถาม ทั่ว เอาทำไม
ต้าให้อะไรต้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์แปด
มันไปออกแล้วสองหนึ่งศูนย์แปดอ่ะ
เอาไม่ออกเอาไม่
เอาเหรอออกอีกออกอีก
สองหนึ่งแปดศูนย์เลยเอามันไม่ออกไม่ออก ตึกช่วยน้องหน่อยตึกช่วยน้องหน่อย
ได้เลยค่ะ
ตึกรักเด็กตึกรักเด็กเอาน้องนุ้ยตึกช่วยน้องหน่อย
อืม มามีมันมีมือ
เอาคือพี่ว่าน้องจะสั้น
เอามือมานี่แล้วลูกง่วง
เออ
โอเค เอา
เอา ตึกโอ้เอามามาใหม่
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่แบบแย่งแย่งแล้วแบบคือ
โอ้ยไง นี่ไงนี่ไง
อะลูกอะ
แย่ง
พี่เต๋อเอาไปเหรอ
เออ
บอกไม่ชอบไม่ชอบ
อือ
เออ เติม
อืม
ให้หนูโตนะเติม
โอ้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 
โอ้ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นกับใครเลย
อืมอืม
เบื่อพี่เต๋งพี่เต๋ง
เดิมแกง
เออ ต้องแกทำไมแกปังปังทำไม
หอมแก้มไปให้หน่อยสองพันนะครับ
เว้
เอามาสองพันโอนเดี๋ยวนี้เลย
ย ขอกินหน่อย
โอ้ย
โอ้ย เติมมึงแกล้งลูกมึงทำปากนิดนึง ไม่ได้มึงอมแล้ว
กูอมแล้วกูอมแล้ว
เอาไหนแพ้วะ
อ้าวหาย
เอาเอาไหมมาไหมร้องเพลงก่อน
ร้องเพลง
โอ้ย
เปิดเปิดไหม
โอ
โอ้กินเบิร์ดเลยรอเลย
้ กินเบิร์ดว่ะ
ประมูลอมยิ้มเติงว่าย เริ่มต้นที่หมื่นบาทมา
ฟ้าคือขายแพงเนี่ย
เอาบอแห้งหมดบอ ปังปังยิ้มห้าพันให้ดูหน่อยโอนก่อนนะครับค่อยยิ้ม <laughs> เลขบัญชีหนึ่งแปดตัวนะครับ
เอาคือจะไปหยิบอันไหนมาแต่ยังไงเนี่ย
นี่ตายแล้ววันนี้
เอาละ เรื่องจิตใจเลย
เติงหยิบหยิกแก้มน้องด้วยหืมฟ้องเหรอไม่มี
เร็ว
รักเด็กจะตายจะมายงมาหยิกอะไรล่ะ
ไม่หยิกแก้มหยิกหลัง
หยิบน้อง
<laughs> หอมแก้มไปให้หน่อย โอนก่อนนะครับผม ปังปังหอมแก้มหอมแก้มแม่ปลายลูก มาเดี๋ยวจะหอมแก้มปลายให้นะครับ
เอามา
อ้าว
อีตึงจับ
มึงเอามึงเอาแก้วมาใส่ปากกูดิ
ไม่อีตึงจับน้องมึงมึงยิ้มจับแบบอีกเลย
ไม่ใช่วะ
เออ
มึงเอาแก้วมา เอาแก้วมาใส่
เอาไปได้หมด
เอาแก้วมาใส่หน้าลูกเลยเหรอ
เอายำมาใส่หน้าลูก
เอามึงดูมึงดูมันจับนะอย่างนี้เอามึงดู
เราไม่รู้แล้ว
เนี่ยเนี่ย
มึงจะตะแคงเห็นไหม
โอ้
เออ
เอาหอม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 เยอะเอาหอม
อืมอ๋อ
เออโอ้
เอาดันดัน
โอ้ยเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
เริ่มต่อยแล้ว
จะเอานี่ ระวังแท่งหนาเลย
บู๊ยมือกับสีเรียวันเนี่ย
จะไปเรียนลูกสกปรก
มาตรฐานนะเนี่ยรู้เปล่า
ระวังเข้าปาก
พร้อมโอนเขาว่ะเฮ้ย ปังปังหยิบเลข
เอ้า
ปังปังหยิบเลขให้หน่อย
หยิบเลขก็มา
ไปสวัสดีแม่ก่อนจะกลับบ้านละ
อ่าบอกว่าสวัสดีคุณยาย
ปังปังไปไปแม่แม่ก่อน
สวัสดีคุณยายก่อนแล้วฝากไว้ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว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 จะมาเอาไลน์
ไปแล้วแม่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 ทิ้งปังปังไปแล้ว อาจารย์ อาจารย์สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อน้องปังปังครับ
ก็คือจริงจัง
อ๋อ
อ๋อ
ด้านหลังด้านหลัง อาตั้งไข่ลงมาตั้งไข่ลงมาต้มไข่กินตำไข่ตกดินไม่ได้กินไข่ต้ม
จิกจิกเช้าจิกเช้า
จิกเท้าจิกเท้าเอ้ยจะตั้งไข่ลงมาตั้งไข่ลง
เครียดแล้วเนี่ย
มาตั้งไข่ลงมาต้มไข่กินแล้วไข่ตกดินไม่ได้กินไข่ต้ม
อุ้ย
มาตั้งไข่ลงมาต้มไข่กินตั้งไข่ตกดินไม่ได้กินไข่ต้มอะตะอะตะ อะตะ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 
ฮะ
ลองไปเดินไปหลังบ้านดิ
อ๋อ
ตั้งไข่ลงมาต้มไข่กิน ไข่ตกดินไม่ได้กินไข่ต้ม
โอเค
อ้าวไปกันหมดเลยทำไงอะ น้องปังทำยังไงอะ ฮะ ยืนเลยยืนเลยยืนเลยเดี๋ยวพี่ไปจะปล่อยนะ หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามไป หนึ่งหนึ่งสองสาม เอ้า เอ้า ไปแล้วไปไหว้แม่หลังบ้าน อาทางไทยลูกเอาไปหมดแล้ว ต่อ ปังปังยืนดิปังปังยืนปังปังยืนปังปังยืน ฮะ เหนื่อยแล้วยืนเหนื่อยแล้ว อาตะอาตะ เอาวะถีบแล้ว มาเด้อเฮ้ย เอาบลูทูธหลุดหลุดไปเลยอ่ะ เออ ก็ใช่ไหม ตัวเออะ ทิ้งไว้นี่เลยดีกว่าปังปัง บาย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 ปังปังจะกลับอำนาจแล้วนะ โอเคหรือยังโอเคหรือยังหนึ่งสองสาม อุ้ยยืนละยืนละยืน อ่ะยืนอ่ะยืนอ่ะยืนอ่ะตั้ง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  อ้าวไปแล้วอ่ะไปแล้ว
โอ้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 
โอ้
อะไรอ่ะลูก
อันนี้อ่ะดูดูดูตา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 
ขนมขนมขน
อ่าอ่าอ่า
ม อ่ะขนม
หนูชอบขนมเหรอ เอามันจะบาดไหม เอาวางนี่แหละ แม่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  มุมเลยเมื่อกี้จะร้องไห้แล้ว
กูจะร้องไห้แล้ว
จะบาดบาด
กูจะกลับแล้ว
มามาให้ป้าอุ้มหน่อยลูกมา
อ่า
โอ
มันก็มาแล
้ย้
ว
โอ้ย คนอะไรปราศจากรอยยิ้ม
จะกลับแล้วนะทุกคน น้องตามมาแม่สวัสดีกันหน่อยจะกลับแล้วเนี่ย ป๊ายปายโอริโอ้
แง่ กำไม่ตึงเลย
ล่าสุดดึงแล้วหยุมแล้วออกแรงแล้วออกแรงแล้วครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอียงหัวเลย
ออกแรงแล้วครับผม ไปซ้อมอยู่นะครับ
โอ้ถ่ายรูปเหรอ
อาเอ
บ๊ายบายนะครับทุกคนเดี๋ยวจะส่งเพื่อนตึงกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะขอบคุณมากๆนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย